ดีได้ไหมครับน้องรันดีได้ไหมลูก ไหนดูซิดีได้ไหม วันนั้นเราเรียนเรื่องสีกันน้องรานปวดอื้อก่อนตอบได้แค่3สีเอาวันนี้ตอบใหม่สิ นี่เลยครับ What color is it ไหนตอบพ่อสิ น้องรันตอบได้ไหม What color is it? What color is it?
แม่
Black. Okay, good. What color is it? What color? Blue. Good. What color?
เยอะ
Yellow. Good. What color?
P
Pink. Okay, good. What color is it?
P
Pink. Okay. What color is it? นี่ what color?
D
Green. Good. What color is it?
บู
No. What color is it?
เยอะ
Yellow. Good. What color is it? Blue. Good. ตบมือตัวเองหน่อยแล้วตบมือ ตบมือให้ตัวเองก่อน ตบมือก่อนตบมือให้ตัวเองก่อน เย้ good. ไหนยิ้มให้กล้องชี้หวัดดีหน่อยครับหวัดดีหน่อยหวัดดีได้ไหม หวัดดีเลอะใครทำเลอะ น้องรันเหรอน้องรันทำเลอะเหรอลูก น้องรันทำเลอะเหรอ เอากวาดกวาดใครกินเลอะกวาดเลย น้องรันทำเลอะ ไหนดูหน้าคนทำเลอะที ไหนดูหน้าคนทำเลอะสิ หน้าคนทำเลอะเป็นยังไงเห็นไหมกินแล้วต้องกวาดเองนะ เอาทั้งกินทั้งกวาดทั้งเก็บกินเอาเข้าไปด้วย เอาเก็บ วันนั้นเรียนเรื่องสียังตอบพ่อไม่หมดเลยวันนั้นได้3สีกดนี้ก่อน อันนี้อะไรลูก What color? Pink. Good. What color is it?
แบ แบ
Red. Good. What color?
แบแบ
Black. Good.